ไป ยังลูกยัง ยัง ยัง เอออยากเก่งไหม เก่งไหมลูกเก่งไหม มือเดียวลูกจับมือเดียว ไป ไปลูกไป บอจับมือเดียวกับพ่อเลยลูกอดเอาลูกไป ไปไปไป หัดหัดสายป่านย่างพี่น้องเออ สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ มื้อนี้เฮาสิเข้าครัวกับสายป่านเด้อสายป่านก็สบายดี สบายดีงามแท้หวะ โอ้เก่งหลาย พังเบิ่งเนาะจักหน่อยอันนั้น อ่ามื้อแลงครูจอยสิได้หมูมาหรือบ่ฝากซื้อหมูกับเส้น สิต้มเส้นพี่น้อง มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูต้มสายป่านนะคะสายป่านย่างเนาะสายป่านน่ะ สิย่างแหล้วเนาะพี่น้องสายป่านก็ ถ้าฮอดวันที่มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ สายป่านเต็มสี่เดือนเต็มสิบเดือน ได้ยังอีก เดือนปลายก็อันนั้น วันเกิดสายป่านเนาะก็ครบครบขวบปีแล้วเนาะ
สบายดีสวัสดีพี่น้องสุขุสุคนเนาะ สบายดีมั้ง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีพ่อแม่ป่าลุง สบายดีบ้างก่อนสวัสดีทุดีดี
ถูกมากๆลูก
ทุอ่า เออ
เนาะพี่น้อง สบายดีเนาะ อันนี้เฮาสิเฮ็ดเมนู โอ้โหต้มเส้นพี่น้องอู้ควัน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  มาเลยเอ้ย ต้มเส้นวันกันพี่น้อง อยู่บ้านเฮาเอิ้นเส้นวันกันเนาะอยู่ น้ำมันทางนี้ยังสิสิแจง อยู่ทางฝั่งไทยอาจสิเอิ้นว่าก๋วยจั๊บ
นี่นะ
ก๋วยจั๊บยวน
อ้าย
จ้าทั้งโดดทั้งดิ่งทั้งดึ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 ง
คุณน่า
ตายตาย
เจอมันหมักเหี่ยว หน้าหมักเหี่ยวเด้
ใส่กระดูกหมูเนาะพี่น้อง ไปอยู่กันหน้าบ้านแล้วถูกเด้อโอ้โห
โอ้ย เอียง
ใส่โครงกระดูกหมู น่าสินั่งไป อย่าเห็ดของแม่ได้อลูกเด้ออย่าไปหาหน้าบ้านไป ไป
ชนะใหญ่ ง่าย
ตัดต้น
ง่าย
ใหญ่ได้
ง่ายมาก
ตัดต้นชิ้นหน่อยๆหมูเฮาฝากซื้อจอยกับบ่ปีเนาะ ได้เชย กับก่อนเดือด อีแม่บ่อยู่ อีแม่เราไปเป็นไต
โอ้ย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 
เลยไปวัด
โอ้ย
บ่ทันมา เฮาสิเฮ็ดแต่เว้นเนาะ ให้มันได้กินแต่เว้นแต่เวียง ซุมื้อมีแต่ค่ำพี่น้อง
ใส่สีมันใส่
ใส่ฝากซื้อ กับบ่ปีนี่เด้
เอ่อ
มื้อนี้ลมหนาวหนาวพี่น้อง
ชิ้นหมูบ่นี่
อืม
มันคือเนื้อแดงคือชิ้นขวดเนาะ
อืม หมูมันสดบ่จ้ะ
มันสดบ่
อืม หมูสดมันก็สิงาม อุ๊ย จะเป็นหยังดุ ฮะ เจ้าคือเป็นแนวนั้นดุ ครับ
เป็นหยังเป็นหยังเป็นหยังอืม
ท่านได้เกือบปีสั่น
สบายดี สบายดีพ่อแม่ป้าลุง สบายดีสวัสดีค่ะ อ้าวสัตว์เรา
เอ๊ สวัสดีค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
หน่อยสุดเนาะ
อืม
ที่ยังไงเนี่ย
ก่อนเดือดพี่น้อง
ใส่เดือดน้ำเนาะ เดือดไก่
เดือดไก่วะตัวนี้
เดือดไก่หรือเดือดหมูเนี่ยมั้ง
เดือดหมู
แน่นอน
เดือดไก่ยังมัน ได้ปานนี้
บอยมันมีเดือดไก่ก็เดือดหมู เดือดไก่ก็มีแนวนี้คือกัน
อ๋อ
แต่บ่ฮู้วิธีเขาเฮ็ดเขาไก่เดือดไก่หน่อยหนึงแต่ว่าเขามาเฮ็ดเป็นก้อน
ไปหาเฮ็ดปีอะเขาบอก จ้อยบ่มอยู่อีปีบ่อยู่
อีแม่มาแล้วเนาะ
สบายดีอ่ะสบายดีไหม สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอาเฮ็ด สบายดีไหม อืม
เดี๋ยวแล้วเนาะ
บ่ม่วนบ่ม่วนบาด นานเอิ้นน้ำเสือบอกนะ
เฮาสิปรุงเนาะพี่น้อง
เออเอิ้นเสือบอก
แม่เผาหัวหอมใส่น้ำบ่
หืม
เผาหัวหอมขัวใส่บ่ใส่ตอนต้มพุ่นเนาะ
บ่ไผสิเผาใส่บ่เผาใส่ก็ได้นะ ตัวอันนั้นมันโลดโอ้ยเอาหมอใหญ่หมอตี
โอ้ย ยังมักนะบ่น้อยแล้วเราว่า เฮ็ดเพื่อนี้เด้อเราว่า สิกินน้ำ
อืม เพาะอยู่บ่สิบ่เพาะบ่จำนี่
เอาอีกนะบ่พอดอกเส้นคนมักกินเส้น ใส่เกลือเนาะพี่น้อง
เอาเบิดสองถุง เพื่อเพื่อ
ใส่เบิ่งนัว เบิ่งนัวบ่ต้องกินได้ ใส่รสดีอ่ะ อันนี้มันต้องใส่รสดีหลายๆเนาะ
ยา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 กูอยากเขาแล้วกู
มากินแต่เว้นมัน
แม่นเด้อนะกินแต่เบ้นแต่เบียงในมื้อได้ก็มีแต่คำแต่มื้อตื่นตา
น้ำมันหอย
เอานั่งดีๆติลูกเอามึงไก่ตัวนั้น
แม่ไปกอยนุ่มให้เนี่ยมันอยากนุ่มนะคะ
จะอยากนมบ่ลูกบ่กินบ่นม
น้ำมันหอยเสียดายเติบอยู่นุ่มไหมเนาะ
อืม
มันแสบ ปรุงเข้มข้นไป ใส่
ใส่ขนม กินบ่ลูกนมบ่ แม่ไปก้อยนมให้เด้อ
น่ากินมากนะคะ
เด้อ หาแม่เด้อ แม่ไปก้อยนมเด้อลูกเด้อ
แสบๆแล้วนะมันนี่ค่ะ
อืม
แสบเป็นแสบ
อืม
ใส่แบบยา เอาบ่มีซอสพริกตัวนี้นะ
เอาไปเห็นยังสัตว์ผิดไปใส่อันนั้น
อืม
อ้อบ่มีก็ได้
เอามาปรุงนะ มีซอสพริกมันจังแซ่บ น้องก็ขัวหมูให้มัน แม่บ่ได้ใส่หอมเทียมบ่นี่
ใช่
หอมเทียมใส่
เอาขนมใส่หรือบ่
อืม หอมเทียมอยู่ใส่น้อยๆ
ฮะเขาเตรียม
พี่อยู่พี่เห็นแล้ว ตุบเอ้า ทุบใส่รถน้องพี่น้อง อู้
มันกล่องบริษัทนี่
<laughs>
ถ่ายทำทำหนัง
ฮะ พี่อยู่พี่อยู่น้ำหมกน้อยๆพี่อยู่พี่ไผ่พี่ โอ้สุดยอดไปพี่ก่อน ได้เหลืองได้เหลือง
พี่น้องหลายตาแต่ว่าจัก ถ่ายสิก็จะเอากระเบื้องเนาะ
วันนี้ อ๋อถ่ายจากสิพี่น้องเบิ่งอยู่บ่พี่น้อง เขาบอกบ่เบิ่งกูก็จำใจก็สิบ่แล้ว
นี่ เมนูกินแรงพี่น้องเลย ตบมันกัน
เราต้มมันกัน
ข้าวขัวก่อนเนาะ
ควายมันสุก สุกเรียบร้อยแล้วเราก็
เติมน้ำ
เอาน้ำลงเนาะพี่น้องให้มันหอมเข้มข้นนะนะ
อืม
เอาเทียมใส่ทีละลายมันก็แห้งหอมแห้งแซ่บ
จิงไข่ใส่วะว่าได้ใส่เนาะ
ใส่บ่ได้เพราะยังไข่ มันสิเป็นแกงเป็นอ่อม
อืม
ใส่หัวเทียมมันสิหอม ใส่หัวเทียมมันก็สิแก่ข้าว ใส่หอมแดงก็ได้หอมแดงเผา
หอมแดงเผา
ปรุงรสให้มันเข้มข้นแล้วก็คั่วจนมันสุกพี่น้อง รสดีอยู่ใส่ปะ มึงยานี่จะถ่ายแล้วว่าตอนมันสุก
อืม
มันสุกมันแหมแล้วเนาะพี่น้องเขาก็เอาน้ำใส่เลย
ขัวจนมันอันสุกเนาะ
น้ำใส่ตามที่
น้ำใส่ลง
กะว่ามันพอดีไหนพี่น้องพอดีกับเส้นกับ กับหมู ต้มให้มันสุกมันผด โอ้มีแต่เกลือเลย แม่ เลือดนี้เอาเอาเอาลงเลยบ่ น้ำพดแล้วเราจังเอาเอาเลือดลงเนาะพี่น้อง ถ้าน้ำพดคันเฮาบ่ลงตอนตอนอันนี้ ตอนน้ำพดมันสิข้าว ไปรอน้ำพด
โอ้รอถาน้ำพดเนาะจังอารมณ์เนาะ
ระหว่างรอน้ำพดเนาะพี่น้องเราสิไปเก็บผัก เก็บผักอยู่สวนเราเองพี่น้อง ผักหอม ผักปลอดสาร โอ้ยน้อยๆหดผักให้น้อยๆหดผัก แล้วเหรอบ่
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว อืมอีแม่บงอีแม่บงนั้นเดียวเนาะ นี่พี่น้องอีแม่เราบงผักแล้วเด้ เราบ่ได้มาบงเนาะนี่ผักมันพอบงเบิดแล้วเด้ นั่นเด้ นานตอนนี้อีแม่ก็ขุด เราบ่ได้เอาหญ้าเอาแหย่ออกอีแม่ เราสิเก็บผักหอมเราพี่น้อง อืมผักหอมบัวเนาะ เอาผักหอมบัวไปใส่ แล้วก็ผักหอมป้อม พี่น้องงามเป็นงาม เบื้องนี้เห็นได้งามเบื้องนั้นบ่งามซ้ำเดี๋ยวผักหอมป้อมเรากินเบิดเราก็สิปลูกใหม่อีก อืม ดกเอาเนาะพี่น้อง ดกกินโลด มันเบิดเราก็ บานต่อ มันใกล้สิเบิดเราก็บานอีก มันจั่งสิมีกินตลอด มันกำลังเกิดพอดีกินส่ำนี่ เพื่อเรากินนานนานเรากินทีหนึ่งก็พอดี มันใหญ่ เราก็บ่ค่อยได้กินมันปานใด นานๆเราจั่งมีเมนูใส่ผักหอมป้อม นี่ผักปลอดสารเนาะพี่น้อง เราก็สิเก็บผักหอมบัว ก่อนเนาะ เก็บดิเอาแต่ใบมันเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า เดี๋ยวมันสิดับ มันสิเบิดทันเก็บอันนั้นมันค่ะ คันดกเอาต้นมัน นี่เอาแต่ใบมันจั่งซี้ นี่ อยู่ <laughs> เออเอาบ่เคยถ่ายคลิปให้เบิ่งจักเทื่อเนาะว่า อยู่บ้านเรากินผักหอมบัวมีแต่กินจั่งซี้แหละพี่น้อง เอาแต่ใบ เอาแตะใบมันไปกิน นี่ ก้านตัวใดมันเหนื่อยลงนะเราก็ เด็ดเอานี่ นี่เห็นบ่ ตัวใดมันใหญ่แห้งเราก็บ่เอา เอาตัวมันพอดีพองาม นี่ ผักหอมบัวคันมันเป็นลายลายเราก็ อ่าไปคั้นส้มได้เนาะพี่น้องปลูกไปไว้หลายๆก็บ่เสียหายเนาะ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ผักหอมบัว แนวแซ่บโลดแหละคันไปคั้นส้มผักหอมบัวนี่โอ้ยสุดแซ่บ คั้นส้มผักหอมบัว พี่น้อง เอ้าเรามาแต่เก็บผักบ่พี่น้องหม้อพดได้ทางนี้แม่เราเดือดลงละ จ้า โอ้ยเวแต่เห็นหมูคอโหลดใช่ปาน
มาช่างนี่เอาดู
อืม แม่เราลงแล้วเนาะ
หมอพดแห้งเฮ้ย แบบ
พดแล้วเราก็ สิเตรียมเอาเส้นลงเนาะพี่น้อง
อืม เออมันบดเบิด
โอ้สายป่าน
พอดีเดือดผู้นี่มันก็สุกโดด
นี่พี่น้องไม่แต่เห็นหมูถือหยังอะแน่
พอได้
แน่คอโดดได้ฮะ สายป่านนี่ โอ้ย
อ่ะสบายดีนะ
เก่งทะลุ
สบายดีนะ
สบายดีวะ อ๋อ <laughs> เดี๋ยวสิล้างผักล้างเส้นเนาะพี่น้อง
ฮะ เก็บที่ได้ได้นะ เออ เตรียมด่างเอาเส้นมาด่างเอาซ้ำใหญ่ค่ะ เต็งอันไหนก็เอ้ยได้นะ ได้ เอออันน้ำใส่ซ้ำใหญ่เปิดตัวนี้มันจะ แห้งแน่
เราต้องล้างเส้นก่อนเนาะพี่น้องเส้นอันนี้ต้องล้างเนาะ ล้างก่อน เส้นตัวนี้เรา สิล้างเอาลงก่อนว่าแม่
เออลงได้ดังกันหันแหละว่านะมันโพดแห้งนะคะก็ ถ้าเอาลง ได้ดังกันเด้อคันน้ำบ่โพดแล้วมันสิเป็นก้อน บักได้ได้มันนะสิกินเบิดอยู่บ่
เบิดอยู่ดอก
มาพี่มาพี่มาพี่อ่ะ จะอันนี้จะแม่นเพิ่นบด
ใช้ป่านเอาแต่ใจเอาแต่ใจพี่น้องเอ้ย
แม่นเพิ่นบดแน่มาพี่ดุ
โหด
ปานแน่มาพี่
เบิ่งดู
เออแน่มาพี่แน่มาพี่แน่มาพี่เบิ่งแม่เบิ่งเบิ่งถ่ายเอาปานเบิ่งปานบ่งามเด้อเด้อ เออจะบ่แน่มาบ่ดุสบายดีแน่ดุแน่มายิ้มแน่
สบายดีแน่ดู
มายิ้ม มายิ้มเออยิ้มยิ้ม
ยิ้มก่อนดู
ยิ้ม ยิ้มเฮ็ดมิ้นแน่ลูกเฮ็ดมิ้นแน่เออเฮ็ดมิ้นนะเอ้ยมิ้นมิ้นเฮ็ดมิ้นอีกแน่ลูกโอ้ยมิ้นแห้งเอ้
จินเส้นตัวนี้มันคือดำถูกปะ
ย เออเส้นข้าวเหนียว
เส้นข้าวเหนียวบ่
เฮ็ดมิ้นแน่เออ เอาปนบ่ได้เห็นเด้เส้นล้าวเฮามันปนแป้ง
โอ
แป้งอันนั้นบ่ได้
มุ่นเนาะแม่เนาะ
อืมมันหมุนมันเปื้อ
โอ้ถึกน้ำมุ่นโดดฮะ
บ่
มันมุ่นนะแม่
นั่นแหละ ยามา
ตายมันก็บ่แซ่บได้แนวนี้
หมุนจังซะนั่นแหละ อ่ะเฮ็ดมิ้นแน่ลูกเฮ็ดมิ้นแน่ เฮ็ดมิ้นแน่ลูก เธอเธอแม่บอกเฮ็ดมิ้นแน่เฮ็ด
อ่ะ
หมุนบ่
มันหมุนไปเบิดพี่น้อง เห็นดิไปต่อไปต่ออยู่
เออ อืม
มันคือเป็นแนวนี้ไหม
มันถือตัวเขาเหนียวเด้อค่ะ
เสียจะได้แบบนี้
อากะยาใส่เด้อหั่นแหละ
ก็บ่แซ่บเลย เหนียวเป็นเหนียวเลยเนาะ
อืม
มันไปต้มมันเนาะ
อืมเป็นยางแล้วกันนะ
บ่แซ่บบ่แซ่บ
ไปไปเอาหนะเอาพวกมันหนะมันอันนี้เอามามาลง
โอ้ยสายป่าน หนามันโผดเด้อเนาะพี่เนาะ
อ่ะ
จีบนะบ่
บ่ จางบ่
แต่ใส่เสียงแห้งจางนะ อืม
ฮะ
ใส่ถุงเดียว
เออใส่อีก
โอ๊ย ถ้ามันนัวคะนอมันจะสิแสบเนาะ
อืมน้ำตาลบ่ได้เอาลงบ่
เออ
บ่เอาลงแน่
อันนั้นบัดไปปรุงผุดจังใส่น้ำตาล
ก็ย่า
เอาสิเอาเส้นตัวนี้ลงเนาะพี่เนาะ มันสิเหมิดปะจ๊ะ เส้นตัวนี้บ่ได้เรื่อง เส้นตัวนี้ฮะเอาลงเลยขึ้นโดดเนาะค่ะวะเนาะ
มันนะเฮ้ยเอาลงโลดฮะ ลงเด้อไอ้ตัวนั้นก็ได้
ตัวนี้มันเหนียวเลยไหม
ฮะ
เส้นตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้มันเหนียวมันบ่เป็นหยังเอาตัวนั้นลงมันสิ พดแล้วบ่พดแห้งอยู่บ่
อืม
มันสิเป็นก้อนตัวนี้อืม
บ่
ติดกัน
โอ้
เออ พ่ออย่าคนแห้ง
จำนี่
อืม ปลาให้มันฟู
ปูแล้วก็ปรุง
อืม
เฮ็ดหยังวะ ฮะ คือมานั่งตะหมอบตอบขา โอ้ บายดีอีกวันนี้ บ่าวบังมัม มัมมัมบ่าวบัง บ่าวบังไง มัม บ่าวก่อน บ่าวบังเห็นบ่าวพังเออ มัมมัมบ่าวบัง บ่าวบัง อืมบ่าวอีกบ่าวอีก มัม บ่าวติดอ่ะ <laughs> มัม บ่าวบังนะ มัมมัมบ่าวบัง บ่าวอีกบัง มัมเลย
ใส่ถ้วยลูกแม่ ตักใส่ถ้วยลูก ผิด
มา เจียวผักเทียมนะ ใส่ทั้งน้ำมันมา พริกด้วยสิ
พริกเลยค่ะ
เอาพริกแห้งเอาบ่ บริเจียวบ่
อืม และมาดมอีกที
เจียวผักเทียม โอ้ใส่จากสีด้วย โอ้ โอ้หอมเนาะ มันก็หอมมันก็บ่ใหม่เห็นนะ
อืม แต่ว่าพริกมันคือ
เออ ข้าวสีแดงเนาะพี่น้อง ให้เอ่อ ครอบครัวปีใหม่ สวยหนึ่ง สวยเนี่ย เย้เย้ยาวยาวสายป่าน แม่สายป่านอยู่ผู้เดียวพี่น้องเฮ้ย
จกกินโดดละ
ขยะได้ค่ะดุ
เอออย่าเฮ็ดได้อลูกเด้ออย่าเฮ็ดได้อ
ขยะได้ตัวนี้
เอาตักกินช่วงหน่อยนะมันจังแซ่บ
นั่งดีๆนั่งดีๆเออบติงเด้อ นั่งบติงเด้อ อืมดูดแบ๊ดูดแบ๊ นั่งดูดแบ๊
แกะพอดีแกะเอาไปสุก
สุกบ่
มาป่า เป็นสิแบ่งไปให้ครอบครัว
ปีใหม่
ผู้จอยเนาะ ว่าจะเป็นไง
ปีใหม่คู่จอย นี่คือนี่เพื่อกระต้มเลย ก็พอปีใหม่ อ่ะ เราสิใส่แต่ผักเนาะ เห็นเราไปปรุงเอาเองเนาะ
อืม
เอาไหมเนาะ
กับหมักพริก
ก็บอกพริก
หมักหน้าเอาเลย
ได้ผลประจักษ์เนาะ เอา อันนี้นะหน้าตาสวยมาก
ก็จะแสบเนาะ
เอาไปแห้งก็เออลงเอาอะนะ ลงเอาจานมาใส่กระดูก
ตบมือตบมือ
เดี๋ยวได้พี่น้องนะ
เดี๋ยวเลยพี่น้องเอ้ย
จะกินแบบนี้
ลงมือเนาะ เมียอยู่เขาแห้งกินก้อนหมู น้ำตาลเอง
เด้อเด้อ
หิวข้าว สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาเด้อ
แซ่บแซ่บ
มามามาพี่น้อง
กินข้าวเปียกเขาเอิ้นข้าวเปียก
มันกัน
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 มันกันข้าวเปียก
ข้าวเปียกเส้น
แซ่บๆพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เมนูเฮาก็สำเร็จเสร็จสิ้นเนาะ ปรุงตามใจเนาะพี่น้องปรุงตามที่เฮามักเฮาชอบ
ก่อนยังมันทันมากป่ะ
นี่เฮากับใส่หมกพริก พริกของบ่ทันได้ใส่ใส่หมกพริกใส่หมกนาว ใส่น้ำตาลใส่น้ำปลา ผักเฮาก็กินกับ
ชิมแล้วบ่มันนัวอะไรได้สูจะฟ้าเอาใส่ได้นะ
มา
อืมมันเค็มหน่อยนะ
เอา
มันมีความหัวเค็มหน่อยหนึ่งนะ
ชิมเบิ่งก่อน
นี่สำหรับรสชาติที่ค่อยมักรสจัดๆเนาะ เผ็ดๆแน่
ปานเอาปานขึ้นมานี่ปานขึ้นมาบางเนี่ยปานยืนเองเนี่ย
แล้วก็มีความแซ่บๆเผ็ดๆสมๆนัวๆหวานๆ
ผักกินกับพี่น้อง
อืมกูลงกินผักกับ
อีปานยืนเองมึงเนี่ยพี่น้อง
กะปิได้บ่มี
อยากขับแฮะ
ก็บ่มีเนาะ
นี่สายป่านยืนสายป่านนะจับยืนนะได้สายป่าน
มันจะยืนนะผม
ทีบ่แม่ข่อยก็บ่มัก
ยืนนะว่าสายปาน
สุดยอด
เอา
แซ่บพี่น้อง
แซ่บปะ
อืม
ชิมได้ปะ
จิบสุดยอด
ชิมใหม่ดิพี่น้องเบิ่ง
อืม อืมสุดยอดอะดีแซ่บ
แซ่บปะ เป็นนะชิมมีก็ขออีกนะ
ที่มือของ กะสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง กะสำเร็จเจ็บจิตกะสิขอตัวกิน
แม่น กินข้าวเนาะ
กินข้าวแดงเนาะพี่น้องอาหาร
ข่าวกันเด้
ข้าวแรก
แดงเฮาเลย
อพี่น้อง
พอกันคลิปหน้าเมนูหน้าเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะบ๊ายบายขอบคุณหลายๆที่
ปานจะดื้อนะโอ้ย
เขามาเบิ่งจนจบคลิปเนาะพี่น้องบ๊ายบาย